ครับครับอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นบ่บ่บ่ลูกบ่หักอยู่หักอยู่ครับ
โอ้โอ้โอ้
ต้องได้คอยเฝ้าจั่งซี้ล่ะบ่ไหว เดี๋ยวมันเว้าบ่รู้เรื่องเนาะ ต้องคอยเลยว่า
อ๋อเขาเจาะตรงนี้ผมคิดว่าเขาเจาะแบบตรงหลังเนาะ
ครับครับ
มันก็ต้องขามันก็ต้องโยกไปโยกมาเนาะ หมอเขาว่าเป็นไรคุณแม่
เป็นดีซ่าน เกี่ยวกับตับ
เหมือนคนเนี่ยนะ
เบิ่งมันเหลืองเบิดที่เก่ง เมื่อไหร่จะติ่งลูกจะติ่งเห็นบ่ตาก็เหลืองเบิดเดะ
เออ
ตาก็เหลืองผิวผิวก็เหลืองหมดเลยเนี่ย เนี่ย
แต่แต่ว่าไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรนะไม่หงอยร่าเริง ร่าเริงปกติอย่างเนี่ยเนี่ยเนาะน่าร่าเริงนะ
ก็ร่าเริงแต่ว่า
แต่ว่าเหลือง
เขาเก่งอ่ะเขาบอกว่าหมอว่า เขา เขาพยายามรักษาตัวเอง เขาพยายามร่าเริงในตัวแต่ว่าเขาเป็นหนักไม่เก่ง
อืม เอา
เขาเป็นเขาเป็นหลายแล้วจนว่าผิวออกเหลืองหมดแล้ว
ไม่แล้วอาการเป็นยังไงครับตอนแรก
มันฮากมันอาเจียนอ่ะ มันฮากสามมื้อแล้วกินข้าวกินข้าวมาเนี่ยมันก็ฮากแต่มื้อเช้ากินอยู่บ่ฮาก
อืม
มื้อเช้ากินอยู่ อัน ไปหาไปหาหมอมาแล้วกัน มันเป็นอิหยัง อันเป็นดีซ่าน <laughs> ไปไสบ่ได้ต้องเฝ้ากัน เอาสาดมาปูนั่ง
อ้าวแล้วแล้ว หมอมามานี่เลยใช่ไหม
ไปหาเขาอยู่คลินิกมื้อเช้านี่มันเอาขึ้นรถมากับพ่อเวลาฮอดบ้านมันดีใจมันโดดลงเลยบัดนี้น้ำเกลือก็เลยหลุดน้ำเกลือหลุดเราก็เฮ็ดน้ำเกลือบ่เป็นเนาะ
อ๋อ อ๋อ เออเออเราไม่เคยเออ
บัดนี้โทรโทรเอาหมอมาหมอมันก็บ่ดีดอก
อืมอืมอืม
หมอมันก็บ่ดีดอกแต่ว่าก็เลยว่า
โอ้ลูก
ถ้าหมอถ้าหมอมาเนี่ยถ้าหมอมาเนี่ยเอาค่าเอาค่าเสียเวลาเท่าใดฉันก็สิให้มาโลดฉันบ่เฮ็ดบ่เป็นฉันบ่แม่นหมอ
อืม อืมอืม
น้ำเกลือมันก็บ่ไหลแบบแม่เอาไปสูบแล้วมันก็บ่ไหลคือเก่า
ก็คือก็คือหมอเจาะมาให้แต่แต่คลินิกแต่ว่ามันหลุดเนาะ
เออ
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยโทรเพิ่นเอามาเพิ่นก็เว้าเทิงร้ายให้แม่ล่ะเออร้ายก็ยอมแม่บ่เคยให้ผู้ใดมาร้ายดอกแม่ร้ายตอบแต่อันนี้ก็ต้องยอม ก็ต้องยอมว่า
อืมอืม
ต้องมาให้น้ำเกลือซะก่อน
อืมอืมอืม
เขาก็ออกมานอกพื้นที่ล่ะก็เลยมามาใส่ให้
อืมอืมอืม
แม่ก็เลยเออ แม่ก็เลยให้ค่า
เสียเวลา
ค่าเสียเวลาเขาก็สิให้หลายเติบอยู่นั่นล่ะ
อืม
แต่ที่จริงน่ะเขาสิบ่สิบ่อยู่ซื่อซื่อได้เก่งอันนี้นี่เห็นบ่นอนอยู่จั่งซี้เนาะเขาดีเดะเนี่ย
เออ ใช่ใช่
นอนดีมากเลย
ปกติปกติจะอืมอืมนี่นี่เห็นไหมพูดไปก็ข้อ
เห็นไหมเออเขาตอบรับเรา เออเขารู้จักเลยเอาเก้าอี้นั่งเอาเก้าอี้นั่ง
กระดิกหางนะจ๊ะ
อันไปไสบ่ได้เฝ้ากันลูกต้องนอนกอดกันแล้วก็ เวลานั้นเวลาเขาย้ายแขนแล้วเขาบ่แม่นภาษาคนเนาะก็ต้องได้เอาแขนออกเรื่อยๆเพราะว่า
อืม อืม
น้ำเกลือมันบ่แล่น แม่ก็เรียนตูนเนาะแม่ก็
ยิ่งจะบินเนาะ ร้องอีกแล้วทุกคน สงสารลูกเราเลี้ยงเราก็รักแหละแม่ เก่งก็เลี้ยงแมวเหมือนกันถ้าคนรักสัตว์ก็จะเข้าใจนะ
แม่ใกล้สิไปแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ว่าบ่ได้ไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเดะ
อ่ะแต่เขาเลื่อนแล้วใช่ไหมแม่
เลื่อนแล้วเขาเขา firm ตั๋วแล้วเขาเสียผู้ละพันแล้วคนคนสี่ร้อยคนเนี่ยเขาเสียออกไปแล้วว่าต้องเลื่อนไปวันที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อ๋อเป็นเดือนหน้าต้นเดือนกันยา
แต่ว่ามันก็บ่โดนดอก
เอ้ยต้นเดือนสิงหาพูดผิด
ก็สิบมื้อ
ครับ
ก็อีกสิบกว่ามื้อ
ก็ยังดีมันถือว่าเป็นโชคดีเราได้เฝ้าน้อง
เออแม่ว่า หลัง พ่อมึงพ่อก็เป็นห่วงเออเอามากินเก้าอี้น่ะมากินโต๊ะเนี่ยโต๊ะนี้แม่ถูแล้ว แม่ฮักผู้ใดผู้ใดบ่ฮักเขา เขายัง
เออเรารักของเราอย่าร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวน้องก็หาย
แม่สิไปทำงานอยู่แต่ว่าก็แม่บ่นอมยอมหนีฮะแม่บ่ทำงานมื้อนี้แม่ต้องนอนคอยระวังว่า น้ำเกลือก็นานสิหมดโพด
น้ำเกลือ หมอหมอให้ให้กระปุกเดียวใช่ไหมแม่หรือว่าไง
เขาฉีดกลูโคสอิหยังใส่
อ๋อ นี่ดูน้ำเกลือนะครับนี่
ต้องเฝ้ากันก่อนเพราะว่าบ่แม่บ่ทำงานมื้อนี้แม่ต้องเฝ้ากันก่อน
นี่ น้ำเกลือน้องนะครับ
ก็ดีได้เก่งเพราะว่า โคลาน่ะเป็นเป็นเป็นหมาที่ดื้อแล้วก็เป็นหมาที่ร่าเริงที่นี่
อืม
เนี่ยถือว่าถือว่าเป็นหนักอยู่เขายังนอนอยู่จั่งซี้ตลอด
อืม
ผู้ใดผู้ใดบ่เลี้ยงหมาก็บ่เข้าใจดอกก็ก็แล้วแต่เพิ่นเจ้าของเลี้ยง เลี้ยงมาเป็นลูกบ่ได้เลี้ยงมาเป็นสัตว์เนาะนะ ผู้ใดบ่ฮักก็ช่างมันโลด กินข้าว
นี่ครับเนี่ย โคล่านะให้ก็กระดิ่งห่างนะถ้าเรียกรู้
แต่ว่ามื้อแต่ว่ามื้อเช้านี่ ได้ยินได้ยินเขียงกับมีด แม่ก็เลยเอาปิ้งหมูกับกับไก่มาให้กินก็กินได้หลายเดะบัดนี้หมอเขาเลยบอกว่าบ่ต้องให้กินหลายเดี๋ยวเขาสิอ้วกอีกว่าซั้นว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่ก็เลยให้กินเท่านั้น
นี่ครับ อ่า
อั่นแม่ บ่ไปไสต้องได้คุมกันต้องได้กอดกันอยู่จั่งซี้เพราะว่ารอให้น้ำเกลือเบิดถ้าน้ำเกลือเบิดแม่จั่งสิปล่อยได้
อืม
เพราะว่าหมอเขาฉีดกลูโคสฉีดอิหยังยาอ่าอ่าบำรุงร่างกายอิหยังใส่หั้นเบิดแล้ว
อืมอ๋อก็คือหมอดริปยาเสร็จนี้แล้วเนาะ
แม่นเก่งมาเบิ่งดูล่ะตาเขาดูล่ะแบบ
เอาไปดูไปดูตาก่อน
เหลือง เหลืองหมดเลยนะเนี่ย
ไหนดูซิ
ตา เนี่ยเหลือง
เออทำไมเราแต่ก่อนมันไม่เป็นไม่ใช่หรอ
เพิ่งจะเป็นเพิ่งจะเป็นสามมื้อนี้
ใช่
แม่แม่ก็ แม่ก็ซ้อมมึงสามมื้อนี้มื้อ
เพราะตอนตอนที่งานวันเกิดก็ยังดูดีอยู่เลยก็ยังเล่นยังหลอกเพราะว่าเก่งจะหยอกมันทุกวันนั่นนะเห็นไหมกระดิกหางเด้งๆเวลาเราคุย
อืม เขา อารมณ์ดี อั่น